อุ้ยชุดใหญ่ โอ้โหคูณ
สวัสดีครับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับเป็น special เลยให้กับเพื่อนๆนะครับรายละเอียดหรือกติกาอะไรเอาไว้ไปดูท้ายคลิปนะครับครับเรามาเริ่มกันที่เกมอะไรเนี่ย
Heist Stakes
โอเค bet 12 บาทนะครับแล้วก็
ปล้นธนาคารกันหน่อยเว้ย
โอเคครับไป
ปั่น
เรา
กด auto ไปเลย แน่นอนเราต้อง auto สูตรใหม่สูตรใหม่
สุดเตี๋ยวอะ
สุดเตี๋ยวอ่ะ เสียวปี๊ดเลยอ่ะ สวยงามว่ะ
เกมนี้ก็จะถ้าเกิดได้วายตรงกลางนะครับก็จะลงวายตลอดเลยนะ
ใช่ ได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ ยังไงครับ
scatter ลงมาไหม
ไม่น่ามาไม่น่ามาเนี่ยรอบแรกเนี่ยเป็นไงว่าแล้ว ชอบหยอกชอบหยอกเกมเฮีย
หยอกเย้าเหรอ หยอกเย้าวะ
หยอกเย้าอ่ะ เย้าหยอกหยอกยื้อยื้อยื้อบื้อยื้อกูจูยุยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
โอเค เฮ้ยดีอยู่ เพื่อนๆอย่าลืมนะจ๊ะกิจกรรมดีๆนะจ๊ะ
โอ้โห scatter
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเรามาสู่เกมกันก่อน scatter
ขอหน่อย
มาแล้วโอ้โห
สมพรปากครับเพื่อนๆ
แม
อันนี้เป็น่เกมใหม่ด้วยนะ
เกมใหม่กับค่าย PG จัดไป จะเพิ่มตัวคูณกันไปเรื่อยๆ
เบิ่มเบิ่มคือเรือขอเบิ่มเบิ่มคือเรือ
เบิ่มเบิ่มคือเรือ เบิ่มเบิ่มคือเรือ อย่ากระบือแล้วกันไอสัตว์
ไปต่อไป โอ้
เหงาเหงาเลยเหรอเหงาไปปะเนี่ย โอเค
ขอจังหนับสักทีได้ปะ
พอจังนับเลยเหรอ
ขอจังหนับเลย
จังนับหนับหนับดึมดึมนำหนับปะ ดึมดึมหนับเหนียวเหนียว
อันนี้เราทุนเท่าไหร่500
ประมาณ
โอเค
400 400 500
โอเค นี่ก็กำไรแล้วนะเพื่อนๆ600แล้วนะเนี่ยกำไรอ่ะ
โอ้ย สวย
โอ้ยดูดิกำไร 1,000 แล้วเนี่ย
มาดิ มาดิมาดิต่อดิ
โอ้โห
อุ้ยชุดใหญ่ โอ้โหคูณ11
ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับเพื่อนๆโอ้ยพอเลยครับผมโอ้โห
คูณ 11ทีเดียวเป็นไง โอ้โห
โอ้โหดูดิ
อยู่ดีๆจะมาก็มา โอ้โห คุ้มค่า ทุกนาที
โอ
ตึ๊ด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 
้ยดูดิเพื่อนๆเท่าไหร่เนี่ย รวมกันก็ เท่าไหร่เนี่ยอันนี้บวก 2,600
ก็บวกมาประมาณ 3,000 อ่ะ
รวมกันก็เนี่ย 3,200โอ้
ประมาณ 2,000 กว่าบาทอ่ะ
200 บาท
ชิวๆอ่ะ
ได้ค่าบุฟเฟ่
บุฟเฟ่อีกแล้วไอ้เหี้ยบุฟเฟ่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ จะ
กุ้งกระทะอ่ะกุ้งกระทะไปกุ้งกระทะ
กิน อย่างเดียว กุ้งกระทะกุ้งกระทะ
โอเคครับเพื่อนๆก็ สำหรับวันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้เล่นนะครับก็ ใครเข้ามาดูนะครับแล้วอยากร่วมกิจกรรมก็เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับแล้วก็
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับคอมเมนต์ว่า88ครับ
พิมพ์มาเลย 88
พิมพ์ว่า88แล้วก็ แคปหลักฐานนะครับหลักฐานการไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับส่งไปที่ LINE
เราจะขึ้นไว้ให้ใน description เนาะ
ใช่ครับ
ไปรอดูกันได้
เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ใต้คลิปให้นะฮะ
ก็
แล้วก็ วันที่6 กรกฎาคมเนี่ยก็จะประกาศผลตอนเที่ยงนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ รับรางวัลพิเศษนะครับรางวัลพิเศษนี้ก็จะเป็นเครดิตฟรีนะครับ100 บาทในการเล่นนะครับโอเคก็
ย้ำนะว่าแค่3รางวัลนะ
อ๋อโอเค3รางวัลครับ
แค่3รางวัลนะ
อันนี้3รางวัลก็ ต้องรีบกันเลยนะฮะ
เครดิตฟรีๆเลย
โอเคครับก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
บาย